สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้มาอยู่กับผมแทนคุณนะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Werewolf Online โอเค ไปเล่นกันเลย เริ่มเกมเล่นทันที ปึ๊บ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  เฮ้ยเราจะได้เป็นไร หมุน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  ผู้ส่งสารทำไมต้องเป็นผู้ส่งสาร ผู้ส่งสาร เอาเงินคืนอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะ ไม่มีอะไรให้ทำในคืนเลขหรอก โอเคเรามาดูบทกันนะว่าในนี้มีใครเป็นอะไรมั่ง ไม่ใช่ดูใครเป็นอะไรบ้างในห้องนี้มี อะไรมั่ง หมอหนึ่งมือปืนหนึ่งอย่างรู้หนึ่งลางหนึ่ง นักสืบหนึ่งแม่มดหนึ่งผู้ล้างแค้นหนึ่งกามเทพหนึ่งผู้ถูกสาปหนึ่งมนุษย์หมาป่าหนึ่งหมาเวทหนึ่งหมาฝูงหนึ่งหมาอย่างรู้หนึ่ง ล่าหัวหนึ่งมนุษย์กินคนหนึ่ง แล้วก็ผู้สงสารหนึ่ง เริ่มมาก็ตายกันสองคนเลย ลางกับมือปืน11หมากันเราด้วย11หมาแสดงว่า12นั้น เป็นอย่างรู้14ไม่ใช่15อ๋อ ไอหมายเลข3เนี่ยมันคือ นักสืบนะ เอา10ตายไปแล้วฆ่าตัวตาย14หมายเลข14อยู่คนละทีมกับหมายเลข15หมายเลข15ไม่ดีแน่เลย อ่ะฮะ15หมา ได้อย่างไร ก็ใช่ก็อาจใช่นะ15บอกเราดี12บทอะไร12ไม่มั่วแต่ทั่วถึง12อย่างไงอ่ะฮะ13อยากกินแล้วนะ11ก็บอกว่าอุ๊ฟ2บอก13อยากกิน โหวตใครดี11นะ ล่าหรือเปล่า เราต้องบอกอย่างนี้ไปก่อนนะว่ามันใช่ล่าหัวหรือเปล่า12บอกไม่ล่ามาดูกัน โอ้หมาฝูงซะด้วยแสดงว่า หมายเลข12นั้นเขาดีจริง หมายเลข12น่าจะเป็นอย่างจริงๆนั่นแหละ <coughs> แล้วหมายเลข10เป็นอะไรเนี่ย ฆ่าตัวตาย
มีหมดมันก็มีแต่แบบเนี้ย โอ้โห คือเอาไปวางนู้นเอาไปวางนี้
ดูสิว่าคืนนี้ใครจะตายมั่ง โอ้ไม่ผู้ล้างแค้นเน่าไปแล้วหนึ่งคน16ดี หมายเลข5อยู่คนละทีมกับ15 2บอกจ้า1บอกว่าไม่เคยเสียใจหรอก มีแต่ปวดหัวกับเกมนี้ มันก็ยังไม่มีใครบอกอะไรกับผู้ส่งสาร เราสามารถคุยกับคนตายได้นะผู้ส่งสารเนี่ย และสามารถชุบชีวิตคนตายได้ด้วย ฮะเอาใครดี15กินคนงั้น5ก็ดี ก็ใช่ ทำไมโหวตหนึ่งกัน มีคนออฟ อ๋อโหวตคนออฟ คนออฟอาจจะดีก็ได้ ใครจะไปรู้ หมายเลข8คนออฟได้ตายลง โอเคเราต้องมาดูกันในคืนนี้ว่าใครจะตายใครจะอยู่ใครจะเป็นใครจะตาย ต้องมาดูกันในคืนนี้ อ่ะฮะ15 วินี้ สุดลุ้น อย่างจะตายหรือเปล่า ถ้าอย่างตาย แล้วก็ได้จะชุบอย่างนะ หมายเลข3ได้ตายลง โอเคในตอนนี้ เราต้องมาดูกันนะ ว่าใครจะเป็นอะไรเอา9ดีเออใช่9ดีแน่นอน
เล่นเกมกับเพื่อน อัดคลิป
1ร้ายแน่นอน ชุบปืนเถอะ ได้เลย ข้าคือการเทพหมายเลขหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ ร้ายไหม16 1ได้ถามกัน16ว่าร้ายหรือเปล่า ไอ้กามเวนเราจับคู่12 13อย่าว่ากาม ต้องการ4โว16บอกข้าคือหมอ12บอกไอ้บ้ากาม ไม่เหรอ ไม่เหรอ แล้ว4ล่ะหมอทำคลอด คือเองจะมาคุยเรื่องเกมกันหรือว่าคุยเรื่องอะไร สีได้ตาย2ได้ตายลง ล่าหัวได้ตายไปจากไปแล้ว ชุบปืนใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าปืนยังออนไลน์อยู่หรือเปล่า ปืนยังออนไลน์อยู่ ชุบเลย ชุบสืบ อ่าฮะอะไรวะเนี่ย ชุบนักสืบสส14ได้กล่าวไว้ เราได้ทำการชุบนักสืบขึ้นมา ชุย สี่ได้จะ อ๋อ12บอกว่า4ดี เอา6เอา6ได้ไง6มันตายแล้ว หมายเลข5อยู่คนละทีมกับ13บอกให้ชุบปืน ปืนบอก ให้ชุบ สืบ ชุบแล้วมายิงเอาไง ยูหมาไง ปืนบอก เป็นคน ดันหมารัก รักหมา อ่าฮะ เอาไงต่อ ไอ้กามเวน เอาโหวต5ไปโหวต5 4บอกว่าผมแม่มด5ดี5ดีนะ เปลี่ยนโหวต เปลี่ยนโหวต ชุบ5ได้ตายลง เราไม่สามารถชุบได้อีกแล้ว <coughs> เอาไงต่อเนี่ย เกมจะจบแล้วนะ เนียนจัด เกินหน้าเกินตาไปนะ13หมา13หมาหรือเปล่า <coughs> โอ้13หมาเพราะเราดี ไม่น่าใจเหมือนก่อน ชนะแบบคู่ได้นะ ก้าวร้ายได้ไง เอ้าทำไมโหวตเรา เอ้า เราสอสอ ไม่เอานะ สงสารเลยนะ ร้ายหรือเปล่าแก้วร้ายหรือเปล่า <coughs> นั่นไงตายเลยบอกแล้วสงสาร บอกว่าสงสารก็ไม่เชื่อแกในหน้าเป็ดเอ้ย บอกแล้วไม่เชื่อกัน หน้าเป็ดเอ้ย <coughs> เพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนยังไงการเทพก็ชนะ